สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ วันนี้เรามาเจอหน้างานจริงเลยนะครับ เป็นเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะครับของ LG ของ LG ตัว สิบ สิบสี่ โลครับ ตัว สิบสี่ โล อาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือ เครื่องซักผ้ามันไม่สามารถตัดระดับน้ำได้ครับ มันล้นนะครับพูดง่ายๆเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูหน้างานจริงเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมกด power start ให้น้ำไหลเข้าแล้วนะครับ ว่าดูพฤติกรรมว่ามันอย่างที่ลูกค้าพูดไหม ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะล้นแล้วล่ะครับ นี่ล้นแล้วครับ โอเคครับ ตามนี้ ถ้าอาการนี้ให้ตีไปเลยนะครับ ตัว pressure switch มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวประมาณนี้ ตัว pressure switch ตัววัดระดับน้ำนะครับ คือมันวัดระดับน้ำไม่ได้แล้วครับ มันก็ไหลเข้าตลอดแล้วก็ไหลออกตลอดนะครับ จนท่วมจนไหลท่วมไหลออกมาครับ เดี๋ยวเราจะทำการแกะดูนะครับ น็อตมันก็ข้างหลังก็จะมีประมาณ เดี๋ยวดูก่อนสองตัวครับแกะดึงได้เลยโอเค นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยว่าข้างหลังมีอะไรบ้าง ไอตัวนะครับที่ผมบอกนะครับ ไอตัว pressure switch ไอตัวมีปัญหานี่แหละครับ ตัวนี้เลยที่น้ำมันล้น มันตัดระดับน้ำไม่ได้ ตัวนี้แหละครับ ตัว pressure switch ตัวข้างๆมาก็ตัววาล์วน้ำเข้านะครับ วาล์วน้ำเข้าที่ประปาเข้ามานี่แหละครับ ถัดมาก็ตัวเป็นตัวเซ็นเซอร์ครับ ตัวเซ็นเซอร์วัดตัวถังนะครับ ถ้ามันแกว่งหรือว่ามันสั่นมากตัวเซ็นเซอร์ก็จะทำการตัดระบบให้ครับ ไม่ให้เกิดความเสียหายครับ ยังไงก็ดูละ เอามาดูข้างหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะไล่ทีเดียวเลย ไอตัวเนี้ย ตรงเนี้ยเขาเรียกตัวเซ็นเซอร์ประตูนะครับ มันจะเข้ามาที่ที่เมนบอร์ดของเครื่องซักผ้าครับ แต่มันก็จะทำงานควบคู่กับไอตัวแม่เหล็ก แม่เหล็กจะอยู่ตัวประมาณเนี้ยแม่เหล็กครับ มันก็เช็คการปิดเปิดประตูของเครื่องซักผ้าเนี่ยแหละครับ ถ้าจะเปิดประตูไว้ในเมื่อในเมื่อสั่งการทำงานมันก็จะ alarm เป็น ดี เอฟ อะครับ ส่วนในเส้นเนี้ยไอ้เส้นนี้ก็จะไปเลี้ยงมอเตอร์นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้คร่าวๆกันครับ อธิบายให้คร่าวๆ ยังไงก็แกะละ ส่วนไฟเลี้ยง สองร้อยยี่สิบ ก็จะเข้าที่เมนบอร์ดฝั่งนี้ ผ่าน Rectify มาเป็นไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ดี ซี แล้วก็ผ่าน switching แปลงไฟเป็น สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์ ห้า โวลต์ สาม โวลต์ เลี้ยง ไอ ซี ซี พี ยู รูปแบบก็ด้วยประมาณนี้ครับ แผง control
เดี๋ยวเราจะนำตัว pressure อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ที่ใช้ได้ มาลองเปลี่ยนดูว่า pressure ตัวนี้เสียหรือเป็นที่บอร์ด เดี๋ยวมันจะได้รู้ไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ
ครับเราจะรื้อตัวเก่าออกดูนะครับว่า มันผิดปกติอะไรนะ แล้วมันจะมีสายครับสายยางที่เป็น pressure แล้วก็ซ็อกเก็ตของสายไฟครับเวลานี่แหละครับตัวเสียแล้วก็ต้องทีนี้เราเอามาเปรียบเทียบดูว่าอันนี้ไงครับตัวที่เราถอดออกนี่คือตัวใหม่ที่เราเอามาดู ตัวเก่าดูครับมันจะเป็นตะกันนะครับขั้วมันจะเป็นตะกันนะครับข้างในไม่ต้องถามว่ามันจะเป็นอะไรเพราะมันเป็นแผงวงจรน่าจะเน่าไว้แล้ว แล้วก็เกิดการหมุนปรับ pressure น่าจะเป็นช่างไหนไม่รู้ครับที่เขาทำคาไว้ไม่แล้วก็ไม่น่าจะจบ ถึงจะซื้อมาเปลี่ยนใหม่ ถ้าเราไม่ไล่สายนะครับเนี่ยสายที่มันเป็นตะกันยังไงก็ไม่จบครับขั้นตอนคือเราต้องไล่สายที่ ไล่ตัดไปเรื่อยๆครับคือพูดง่ายๆเราวายสายใหม่เลยดีกว่าจนถึงเมนบอร์ดเลยตัดวายสายใหม่แล้วว่ายังไงสายที่เป็นตะกันเราไม่รู้มันไปสุดที่ไหนเราเดินสายใหม่เลยแล้วกัน เนี่ยครับ เดินสายใหม่แล้วก็เปลี่ยน pressure switch ก็น่าจะจบครับไม่น่าจะมีอะไร ครับตอนนี้ผมได้เกิดได้ทำการวายสายเรียบร้อยนะครับแล้วก็บัตรรีเข้ากับ pressure switch แล้วนะครับตอนนี้อยู่ในการ test นะครับว่าอยู่ในขั้นตอนปกติไหม ผมเนี่ยครับกด power แล้วก็กด start ตอนนี้มันฟ้อง ดี อี อยู่คือพยายามให้เราปิดประตู เพื่อมันจะได้ทำงานได้นะครับ แล้วก็ทำการปิดประตูไป ครับ ถ้าปิดประตูไฟ ดี อี ก็จะหายไปอะครับแล้วก็มันจะสั่งการหมุน ของจานซักครับจะหมุนเครื่องซักผ้าทั่วไปครับมันจะหมุนซ้ายสองครั้งแล้วก็ขวาสองครั้งแล้วมันถึงจะเป็นขั้นตอนในการปล่อยน้ำดีเข้ามา ปล่อยน้ำเข้ามาครับ นี่เป็นขั้นตอนของการทำงานของเครื่องซักผ้าทั่วไปทุกรุ่นทุกยี่ห้อขั้นตอนจะใช้หลักการอันเดียวกันเนี่ยครับน้ำไหลเข้ามาแล้ว เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามานั่งดูกันว่ามันตัดระดับน้ำไหม ถ้ามันตัดระดับน้ำตามที่เราปรับไว้ ทุกอย่างก็จะเป็นการเสร็จสมบูรณ์นะครับส่งงานลูกค้าได้เลย ขั้นตอนต่อไปผมถ้าถ้ามีงานที่ติด ติดกล่องหยอดเหรียญเดี๋ยวผมก็จะมารีวิว เนี่ยครับไอตัวมีปัญหาตัวนี้ค่ะไอตัว pressure switch นี่แหละครับ ซื้อ ถึงจะซื้อมาใหม่ถ้าเราไม่วายสายใหม่ก็มันไม่จบอะครับเพราะว่าสายแรงดันไฟไปไม่ถึงครับมันเป็นตะกันอยู่ ครับปล่อยให้ระดับน้ำมันอยู่ในระดับมัน ถ้ามันสั่งตัดแล้วก็ มันหมุนซักปกติก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ อาการของเครื่องซักผ้ามันก็มีหลายหลายรูปแบบอะครับ แต่ส่วนมากที่จะเจอก็อาการประมาณนี้ แล้วก็ฟ้อง ดี อี ฟ้อง ดี เอฟ ก็คือประตูอะครับ เซ็นเซอร์ประตูอาจจะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าผมเจออาการพวกนี้ผมจะรีวิว แล้วก็จะ จะนำเสนอให้ลูกค้าได้ดูตลอดนะครับ ผมก็อยากจะ นำสาระและความรู้ให้ลูกค้าเผื่อจะได้เอานำไปใช้เองได้โดยไม่ต้องเรียกช่างเลยพูดง่ายๆหรือไม่เข้าใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับ inbox inbox ถามข้อมูลเบื้องต้นแล้วผมก็จะอธิบายทางออนไลน์ให้ อืม ส่วนกล่องหยอดเหรียญรูปแบบการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ถ้ามีงานติดกล่องหยอดเหรียญเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะรีวิวแล้วก็ นำเสนอไปทาง ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube เนี่ยครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ ช่วยติดตามผม แล้วผมก็จะมีงานพวกนี้ตลอดไหนจะเครื่องซักผ้าตู้เย็นตู้แช่ พัดลม แอร์พวกเนี้ยผมก็จะเกิดถ้าถ้าผมไปเจอหน้างาน ผมก็จะรีวิวให้ลูกค้าได้ดูตลอดเนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ ที่ alarm ให้ให้เราปิดประตูหมายความว่ามันพร้อมจะซักแล้วครับ ตัดระบบน้ำแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ซักปกติแล้วครับ นี่ครับ หมายความว่าระดับน้ำก็ตัดปกติ เครื่องซักผ้าก็ซักปกติ ไอตัวเสียตัวนี้แหละครับ นั่นคือผมขอจบงานเลยนะครับ